สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเล่าข่าวกันนะคะ ก็คือ เรื่องการทำความดีของคนเรานี่แหละเนาะก็เห็นข่าวนะคะ ก็คือ หลายคนหลายกลุ่มแล้วเข้ามานะคะ มีประเด็น เกี่ยวกับการ เป็นจิตอาสานี่แหละค่ะเนาะ คือในส่วนตัว มายเลิฟเจ นะ ก็คือ คนเราจะทำความดีเนี่ยค่ะ การทำความดีเนี่ย ต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ ต่างคนต่าง ได้ความดีเนี่ยว่างั้นเถอะนะคะ แต่ถ้าใครทำแล้ว หวังผลจากการทำความดี โดยการฉ้อโกงคนอื่นเขา อันนี้ มายเลิฟเจ ก็ไม่เห็นดีด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เรามีจิตอาสาทำความดีนี้ต้องด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ ด้วยใจสะอาด ด้วยใจที่ไม่คดโกงค่ะ อันนั้นจะเป็นสิ่งประเสริฐที่คนไทย จิตอาสา จะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ส่วนนะคะ การทำความดีเราไม่ต้องเลือกหรอกค่ะว่า เราจะทำความดีกับใคร เราไม่ทำความดีกับใคร หากใจเราบริสุทธิ์เนี่ย เราอยากจะทำกับใครก็ได้ เพราะการทำความดีของเราเนี่ย มันทำได้ทุกที่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเราคิด แบบไหนมากกว่านะคะ ในส่วนตัวเนาะ การที่ว่า ก็ เขาเรียกอะไร เราเห็นคนอื่นทำความดีเนี่ย เราก็อยากจะทำดีด้วยเนี่ย แต่เราไม่ชอบอีกคนเนี่ย โดยที่ว่าเราไม่รู้ อันนั้นก็ไม่ผิดนะคะ เพราะคิดว่า คนที่ เราเห็นเนี่ย ทำความดีให้เราเห็นเนี่ย แต่ ข้างหลังเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าการทำความดีของเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับใคร แต่เมื่อเราเห็นว่าเขาทำความดีเนี่ย เราสมัครใจที่จะทำเนี่ยนะคะทำไปแล้วก็ปล่อยไปค่ะ อันนั้นมันจะเป็น เราไม่ต้องไปใส่ใจว่า เขาจะเป็นคนของใคร ถ้าเราเห็นว่าเขาทำจริง แล้วไอ้ที่เขาทำน่ะ เมื่อตรวจสอบแล้ว มันไม่มีการโกง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ อนุโมทนาบุญ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตรวจสอบ แล้วเจอคำว่า ทุจริตฉ้อโกงหรือฟอกเงินเนี่ย มันก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นแหละค่ะ หลักฐานทุกอย่างมันย่อมมี นะคะ การเข้าการออกของเงิน อยู่แล้วนะคะ ในส่วนนั้น ต่อให้จะเก่งการโกงแค่ไหน เห็นไหมคะ สารพัดคนที่โกงแล้วต้องไปติดคุกก็มีมากมาย เพราะมันมี เขาเรียกอะไร มันหนีการกระทำความผิดของตัวเองไม่พ้นอยู่แล้วค่ะ ในส่วนนั้น ต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหน คุณจะมีอำนาจขนาดไหน เมื่อกฎหมายมันมีบอกอยู่แล้วว่าคนผิดต้องได้รับโทษ คนกระทำผิดต้องถูกดำเนินคดี ร้ายแรงก็ต้องติดคุก ใช่ไหมคะทุกคน อันนั้นมันก็ต้องตามขบวนการอยู่แล้วนะคะ ในส่วนตัว มายเลิฟเจ คือเมื่อเราทุกคนทำความดีเพื่อบ้านเมืองเนี่ย มายเลิฟเจ อยากให้ทำนะ เพราะว่ามันบ้านเมืองของเราเนาะ ยังดีกว่าออกมานั่งทำลายบ้านเมืองของตัวเองนะคะ นั่งว่าให้ร้ายคนที่เขาออกไปทำ คนที่เขาลงพื้นที่ กับคนที่นั่งพูดเนี่ย มันต่างกันเยอะมากนะคะ ในส่วนนี้เนาะ แต่เรื่องประเด็นของเขาเราจะไม่เข้าไปยุ่งหรอกค่ะ คือ มายเลิฟเจ อยากให้ทุกคนทำความดีนั่นแหละ แต่ มายเลิฟเจ คือบอกเสมอว่า มายเลิฟเจ ไม่ชอบคนที่คิดไม่ดีกับประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็สถาบันหลักนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ มายเลิฟเจ ไม่ชอบ เพราะว่าสถาบันหลักก็คือชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ทำดีเพื่อคนไทยมาตลอดเนี่ยนะคะ ถูกใส่ร้ายป้ายสีมาสารพัดนะคะ ที่เราได้ยินนี่แหละค่ะ เอาความเท็จนะคะ มาบิดเบือนข้อมูลโจมตีท่านใส่ร้ายท่าน เราก็เห็นมาหมดแล้วอ่ะ ไอ้สิ่งนั้น มายเลิฟเจ ไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ ยิ่งใครที่ มายเลิฟเจ เห็นว่าคนนั้นแสดงพฤติกรรมการกระทำออกให้เราเห็นชัดแจ้งเนี่ย คือ มายเลิฟเจ ไม่แม้แต่อยากจะรู้จักหรอกค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าท่านทำดีมาตลอดนะ ทำดีเพื่อคนไทยด้วยนะ เงินส่วนพระองค์ด้วยนะ นะคะ คือทำการกุศลเนี่ย ก็เพื่อบ้านเมือง เพื่อประเทศชาติ เพื่อประชาชน แต่กลับถูกคนไปโจมตีท่านเนี่ยนะคะ ให้ร้ายป้ายสีท่าน อันนี้ มายเลิฟเจ ไม่อยากจะรู้จัก และก็ไม่คิดจะคบค้าสมาคมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ต่อต้านอยู่ในใจอยู่แล้ว คือไม่ยิ่งมาเห็นใครพูดหรือลักษณะแสดงอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ เราก็หวังว่าสิ่งที่เขาแสดงอยู่น่ะ กระทำอยู่น่ะ มันจะย้อนกลับไปหาตัวเขา ให้เขาได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขากระทำนั่นแหละค่ะเนาะ แต่การทำความดีของประชาชนของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เป็นจิตอาสาที่ทำความดีนะคะ มีจิตใจบริสุทธิ์ที่อยากจะทำความดีเนี่ย ทำไปเถอะค่ะกับใครก็ได้นะคะ ทำไปแต่เมื่อไรวันหนึ่งที่เขากระทำความผิดฉ้อโกงน่ะ มันต้องมีหลักฐานนะคะ แล้วเราคิดว่าเขาจะโกงเราไหม เขาคิดไม่ดีกับเงินที่เราบริจาคไปไหมอะไรเงี้ย เราก็ต้องหาหลักฐานนั่นแหละค่ะ เนาะ หาหลักฐานให้ชัดเจนนะคะ ในสิ่งนั้นว่าเขาโกงยังไง เขาทำยังไง ถ้ามันมี มันก็หนีไม่พ้นนะคะ ที่จะถูกดำเนินคดีนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่ทำความดีนะคะ ออกมาปกป้องบ้านเมือง เพื่อคนไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะ ยิ่ง ตอนนี้นะคะเกี่ยวกับนายกก็มีประเด็นมากมายใช่ไหมคะมายเลิฟเจชอบบางอย่างที่ท่านทำนะคะอย่างกรณีที่ เอานะคะโครงการคนละครึ่ง สวัสดิการคนจนยังคงอยู่เนี่ยนะคะแล้วเอากลับมาทำไอ้คนละครึ่งเนี่ยหรือเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้ถ้าเอากลับมา ไปเที่ยวเขาเรียกอะไรเที่ยวด้วยกันหักภาษี ลดหย่อนภาษีได้อะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นโครงการดีๆก็เอากลับมาทำอันนี้มายเลิฟเจก็ชื่นชอบนะคะชื่นชมนะคะต่อให้ แต่มันเอาไป นะคะหักล้างกับสิ่งที่เราไปได้เห็นได้ฟังเกี่ยวกับการไปเซ็นซึ่งแร่ธาตุของเราเนี่ย ในแผ่นดินไทยเรามายเลิฟเจเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจนี่แหละเพราะว่าบ้านเมืองของเราประเทศไทยเราเนี่ย ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเนี่ยแร่ธาตุต่างๆทรัพยากรต่างๆที่มันอยู่ในประเทศไทยมหาศาลนะคะทุกคนเพราะเราไม่เคยมีชาติใดมาขุดมาเจาะเอาของเรา กับชาติของเขาไป นะคะอย่างประเทศอื่นๆเนี่ย ที่ถูกล่าอาณานิคมตกเป็นเมืองขึ้นของคนอื่นเขาเนี่ย หรือประเทศไหนที่ถูกแทรกแซงทางการเมืองเนี่ยเอาชาติอื่นเข้ามาประเทศของตัวเองเนี่ย ชาตินั้นก็จะถูกนะคะเบียดเบียนเอาทรัพยากรธรรมชาติออกจากประเทศไปนั่นแหละค่ะซึ่งเราก็เห็นนะคะหลายประเทศด้วย ถ้าคนไทยติดตามข่าวก็จะได้เห็นนั่นแหละค่ะและมายเลิฟเจก็เชื่อว่าคนไทยต้องเห็นนะคะ นี่แหละค่ะคือการที่เราหวงแหนทรัพยากรผืนแผ่นดินของเราเนี่ยไม่อยากให้แผ่นดินของเราถูกเฉือนไปเรื่อยๆเนี่ย และตอนนี้มันเฉือนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะคะจากการรุกรานของเขมรแล้วคนที่เป็นนายกไม่ควรออกมาพูดแบบนั้น ว่าไทยเป็นลุกล้ำเขมรถ้าดูประวัติศาสตร์จริงๆน่ะไทยเสียไปให้เขมรจากฝรั่งเศสเอาไปให้เขมรใน4จังหวัดน่ะ ซึ่งก็เป็นของไทย แล้วหลังจากนั้นมันก็มีเขตหลักแดนชัดเจนจากรัชกาลที่5ท่านทรงทำไว้ให้น่ะ นะคะก็คือ หลักหมุด73หลัก74หลักแต่หายไปหลักหนึ่งตามที่เราได้รับทราบข่าวสารนั่นแหละค่ะเนาะ สันปันน้ำมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะเทือกเขาต่างๆที่มันอยู่ในประเทศไทยมันมีสันปันน้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรารับรู้มาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมันมีตั้งอยู่สอนลูกสอนหลานและคนตามตะเข็บชายแดนเขารู้ดีนะคะว่าเขตแดนของเขาอยู่ตรงไหน เคยไปทำมาหากินนะคะ เจ้าหน้าที่ตชด.ทหารพรานเนี่ย ที่เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยท่านเคยตะเวนตรงไหนท่านรู้หมดพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ตรงไหนเนี่ย นะคะแล้วก็ยึดถือทหารท่านยึดถือ ตามหลักเขตแดนและก็ สันปันน้ำอยู่แล้ว1 ต่อ 50,000 ที่ มันเป็นแผนที่ของประเทศไทยที่ยอมรับได้ นะคะแม้แต่เกาะกูด นะคะรัชกาลที่9พระองค์ก็ทำเส้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่เราเห็นนักการเมือง ไม่ใส่ใจเรื่องนี้ไง แล้วการที่มาเป็นนายก ยกหูคุยกันสองคนก็ได้เนี่ยอยากได้อะไรจะจัดหาให้ ไม่เสียตาราง แม้แต่เซนติเมตร แต่วันนี้เป็นไง เห็นไหมคะ ยังไม่ได้แผ่นดินตัวเองคืนมาครบเลย ไปเซ็นโน่นเซ็นนี่บอกจะไปเซ็นสันติภาพอย่างเดียว ไปไปมามา กลับไปเซ็นเอา เหมาลำ80 คันน่ะ เครื่องบิน80 คันเอามาจอดให้น้ำท่วมเหรอ ใช่ไหมคะมันเยอะเกินไปนะ80 ลำน่ะ80 ลำต่อปีถ้าฟังข่าวนะไม่รู้ว่าต่อปีหรืออะไรแต่เราได้ยินคำพูดออกมาว่า80 ลำต่อปีไทยต้องซื้อกับเขาอะ แล้วไปเซ็นได้ไงล่ะ คือเอาเจ้าเดียวเลยมันมีอะไรลับลมคมในหรือถึงเอาเจ้าเดียวอะ ไม่สามารถที่จะไปซื้อประเทศอื่นที่เขาผลิตให้มันดีๆหรืออะไรที่ว่า ราคาแต่คุณภาพเหมือนกันแต่ราคามัน ลดหย่อนกันได้เนี่ยแต่คุณภาพเหมือนกันเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์จะเลือกหรือ นี่แหละค่ะสิ่งที่คนไทยคลางแคลงใจเนี่ย แล้วแร่ธาตุของไทย เรารู้ว่าเรายังไม่มี พัฒนาการที่เราจะ รู้ว่าต้องทำยังไงเหมืองถึงจะเอาแร่ธาตุต่างๆออกมาใช้ได้ แต่การที่เราจะ เขาเรียกอะไรไปเซ็น บอกคุยกันเฉพาะในคณะรัฐมนตรีบอก เข้าสภาถ้าเข้าสภาอภิปรายมันต้องมีการถกเถียงกันในสภาว่าเราจะไปเซ็นตรงนี้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ข้อมูลมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนไทยก็ต้องได้รู้แต่นี่คนไทยไม่รู้เลยจนกระทั่ง ไปเซ็นคนไทยเข้าใจว่าจะไปเซ็นสันติภาพกับเขมร ไปไปมามาหอบมาทั้ง ข้าวโพดก็ซื้อกับเขาทั้งที่ในประเทศไทยปลูกข้าวโพดเต็มไปหมดเลย เอาข้าวโพดเข้ามาแล้วเป็นไงของคนไทย จะได้ ลูก ข้าวโพดก็ตกต่ำไปอนาคตน่ะเพราะว่าไปเอาจากอเมริกาเข้ามาหมดแล้วอะนะคะไหนจะไปเซ็นเอา เหมาเครื่องบิน80 ลำอีกอะ แร่ธาตุ ทรัพยากรในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย นะคะ ให้เจ้าเดียว นะให้เจ้าเดียวมีสิทธิ์รู้ก่อนคนอื่นเขาและมีสิทธิ์ที่จะรู้ด้วยว่า แร่ธาตุที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยมีจุดไหนบ้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เรารับไม่ได้อะว่างั้นเถอะ เพราะทุกอย่าง แทนที่เราจะมี กำหนดราคาของตัวเองได้ว่าวันนี้ อนาคตข้างหน้าลูกหลาน อาจจะมีวิธีที่จะสามารถนำสิ่งนั้น ออกมาใช้ และ เป็นอะไรที่ต่อรองกับชาติอื่นได้แบบภาคภูมิใจน่ะว่าเรามีทรัพยากรของเราที่ดีมีมูลค่า ไม่มีใครมาแทรกแซงเราได้ แต่สิ่งที่เราเห็นนี่ ไปเซ็นมาแต่ละอย่างเนี่ย เอาโซ่มาผูกประเทศไทยไว้อะเอามาล็อกประเทศไทยไว้อะ เพื่ออะไรอะนะคะเพื่ออะไร อนาคต ลูกหลานเราอาจจะ อันนี้มา ถึงการเมืองจะเป็นยังไง มายเลิฟเจ ไม่รู้หรอกแต่ความคิดของ มายเลิฟเจ อย่างนี้ ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเรามันเยอะ ถ้านักการเมืองซื่อสัตย์สุจริต ตรงไปตรงมาเนี่ยมีอะไรเปิดเผยกับประชาชนเนี่ย ช่วยกันแก้ช่วยกันหาวิธี ไม่ใช่โอ๊ยประชาชนไม่ต้องมายุ่งแล้วแค่เลือกตั้งก็พอ จะบริหารประเทศเนี่ยคือคนในสภาเท่านั้นประชาชนไม่ต้องมายุ่งโอ้อันนี้มันก็เกินไปนะ เพราะบางอย่างเนี่ยเราอาจเสียเปรียบ อย่าง MOU เนี่ยเราเสียเปรียบเต็มๆบอกว่า แผนที่1:200,000ก็จะหายไปแผนที่มันหายไปจริงทิ้งไปจริงแต่ว่าไอ้1:200,000น่ะมันเข้าไปอยู่ในเรดาร์เข้าไปอยู่ในเครื่องมือใหม่ๆที่บอกว่าจะมาวัดนะคะ เรดาร์มาเนี่ยให้ได้ แผนที่แต่มันไม่มีแผนที่1:50,000ของประเทศไทยเข้าไปอยู่ใน MOU ไง มันมีแต่1:200,000เข้าไปอยู่ใน MOU เมื่อ1:200,000เข้าไปอยู่ใน MOU เนี่ยเขาก็ต้องใช้1:200,000เข้าไปอยู่ในระบบเรดาร์ที่จะ ส่อง ตีเส้นเขตแดนก็ใช้1:200,000จากเรดาร์ไง ไทยเราก็เสียไปหมดเลยตั้งแต่อุบลยันตราดนะคะ กี่พื้นที่ที่ไทยจะต้องถูกเฉือนไปอ่ะ วันนี้คลิปนี้พูดยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเห็น นะแผนที่ ที่เรายัง ไม่ได้คืนจากประเทศไทยนะจากเขมรนะ ไม่รู้กี่จุดนะ และบ้านหนองจานก็ยังไม่ออกไปนะ แล้วไปเซ็นอะไร แบบนี้มาเนี่ย และมาพูดว่า บ้านหนองจานไทยก็ลุกล้ำเขมร มันไม่มีเลยที่ไทยจะลุกล้ำเขมรนะ เป็นนายกของคนไทย แต่พูดแก้ต่างให้เขมรเนี่ย มันไม่ควรมีและไอ้พวกอย่างนี้นะ คลิปนี้ประมาณนี้แหละค่ะเพราะฟังแล้วก็โอ้ ปวดหัวนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ